สวัสดีนะครับผมวันนี้จะมารีวิวเสื้อ Liquid Blue อีกตัวหนึ่งนะครับผมนี่เป็นลายม้าบินแบบนี้นะครับผม เป็น Liquid Blue ปี 1998 นะครับผมปี 1998 1999 นะ แต่ตัวนี้ป้ายด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ ไม่มี Made in USA นะแต่เป็นเสื้ออเมริกานะครับผมนี่ คือป้ายตัวนี้ที่ผมสังเกตนะเขาไม่ได้บอกไซส์แล้วก็บอกรายละเอียดไว้ด้านหลังเลยนะครับผมจะเป็นป้ายขาวๆแบบนี้นะเย็บใต้ซับคอแบบนี้ ตัวทรงเสื้อจะเป็นเหมือนป้าย ของเม็กซิโกนะครับผมทรงคอจะเป็นแบบนี้เลย เพกาซัสลายนี้นะผมเป็นลายที่หายากอีกลายนึงนะครับผมนี่สวยมากๆนะ ปีกกลางแบบนี้เลย เพกาซัสตามตำนานคือเป็น เกิดจากกอร์กอนนะครับก็คือเกิดจากเมดูซ่าของเรานี่เองนะครับผมที่ถูกเพอร์ซิอุสฟันคอนะแล้วเลือดกระเด็นออกมาเนี่ยก็ กลายออกมาเป็นเพกาซัสแบบนี้นะครับผม ตัวจริงสวยมากนะค่อนข้างหายากเลยนะครับผม ค่อนข้างหายากนะเป็นเสื้อวินเทจอีกตัวหนึ่งที่ พบเจอได้น้อยนะ ยิ่งเป็นไซส์นี้ด้วยนะครับผมไซส์ L นะเจอ ผมเพิ่งได้จับตัวแรกเองนะไซส์ L ผมเคยมีตัวหนึ่งเป็น XXL นะ เป็นตะเข็บคู่แล้วนะครับผมเป็นปลาย 90 นะเป็นปลาย 90 1998 เสื้อก็ประมาณ 24 ปี 25 ปีนะ สภาพยังสวยอยู่ จะดูด้านหลังกันนะครับผมนี่ด้านหลังนะทุกคน เนี่ยจะบินแบบนี้นะจะเป็นม้าบินแบบนี้ เพกาซัสของเรานี่เอง โดยรวมผมว่ายังสวยนะทุกคนดูดิ เป็นตะเข็บคู่นะตัวที่เป็นเม็กซิโกเนี่ยผมจะเป็นอย่างเงี้ยครับ จะไม่มีเย็บยกคอแบบอย่างงี้นะ ตัวบุงคอเนี่ยจะแคบๆแบบนี้จะประมาณสัก นิ้วหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งนะครับตีประมาณนิ้วหนึ่งนะจากตรงนี้เย็บไป ทรงเสื้อจะเป็นแบบนี้เลยทรงเสื้อจะทิ้งตัวแบบนี้เลยนะครับผมนี่จะทิ้งตัวแบบนี้นะ ตัวนี้อกจะประมาณ 21.5 นะครับผม 21.5 29 นะ คือเต็มตัวสกินเต็มตัวพอดีเลยนะครับผมนี่ เต็มตัวพอดีเลย ด้านหลังจะตอกปีอยู่ตรงนี้นะครับผมจะมีตอกปีด้านหลังเลยนะครับ Liquid Blue เป็นลายหนึ่งที่น่าสะสมนะครับนี่ พบเจอได้น้อยเลยลายนี้ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมยังมีเสื้ออะไรมาผมจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผมแล้วบอกตำหนิวิธีการดูของเสื้อแต่ละลายนะตอนนี้จะไล่ของ Liquid Blue ไปก่อนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับผมกดหัวใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม